หมายเลข 100 คว้าแชมป์ประจำปีของรุ่นที่ใหญ่สุดในรายการนี้ครับ ขอเสียงปรบมือกับฐิติพงศ์ วโรกรครับ
สวัสดีครับ ผมติ๊งโน้ตนะครับฐิติพงศ์ วโรกรครับ ใช้รถเบอร์ 100 นะครับ สังกัดทีมนะครับ PSGA Ducati PTT Lubricant นะครับสมงคลศิลป์ Maverix Group ครับ นกจูเนอร์ติ๊งโน้ต Racing Team ครับ แข่งในรุ่น SB1 1000 Pro ครับผม ก็ดีมากๆครับ ก็เป็นปีแรกที่ใช้รถยุโรปก็คือรถดูคาตินะฮะ แล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายของเราใหม่มาก เพราะว่าเราไม่เคยขับรถแบบนี้มาก่อนเลย แล้วก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆ ได้ที่ 1 ทุกสนามเลยครับไม่ว่าจะเป็นสนามที่ 1 2 3 ของที่บุรีรัมย์แล้วก็ รายการ R2M ก็คือได้ที่ 1 ทั้ง 4 สนามเลยครับ ครับผ้าเบรกมีความสำคัญเยอะมากๆ ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลย เป็นหัวใจหลักเลย นอกจากความแรงของรถเนี่ย เราต้องทำไงให้เราเบรกให้ดีที่สุด แล้วก็ลึกที่สุด แล้วก็อยู่ที่สุดครับ ถ้าเบรกสมรรถนะไม่ดีเนี่ย ก็ทำให้เรา ขับได้ช้าลงผ้าเบรก Brembo นะครับ แล้วก็สายถักนะฮะ ก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ความเร็วที่สามารถทำ top speed ได้เนี่ยก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเบรกเราต้องดี ถ้าเบรกเราไม่ดีเราก็ไม่สามารถทำความเร็วทางตรงได้ยกได้ลึก ก็คือถ้าเรายกได้ลึกกว่าเขาเนี่ยความเร็วทางตรงมีโอกาสได้เร็วกว่าเขา แล้วก็ณตอนนี้ครับทุกอย่างก็ดีหมดครับ ก็คือผ้าเบรก Brembo เนี่ยเป็นอะไรที่ผมเลือกใช้ แล้วก็เป็นผ้าเบรกที่ดีสุดครับผม ครับอย่างกรองอากาศ BMC ก็ทำให้เครื่องยนต์เหมือนกับว่าหายใจง่ายขึ้นครับแล้วก็โล่งขึ้นทำให้ ความเร็วในโค้ง หรือความเร็วในทางตรง หรือว่าอัตราแรงบิดเนี่ยก็ทำให้ช่วยในส่วนหนึ่งครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับทาง Facebook ครับฐิติพงศ์ วโรกรครับหรือว่าติ๊งโน้ตแปดริ้วแต่ถ้าติ๊งโน้ตแปดริ้วก็อาจจะมีนอกเรื่องบ้างแต่ถ้าฐิติพงศ์ วโรกรเนี่ยก็คือจะเป็นหลักๆเลยเวลาแข่งรถก็ดีชีวิตประจำวันก็ดีครับแล้วก็ทาง IG นะฮะก็คือติ๊งโน้ต100นะฮะเป็นภาษาอังกฤษครับผมแล้วก็มี TikTok ก็คือติ๊งโน้ต100เหมือนกันครับผม